วิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาเหรียญคริปโต การอัปเกรดเครือข่าย Network Upgrades การอัปเกรดเช่น Ethereum Shanghai Upgrade ส่งผลต่อการปลดล็อกการ Staking และเพิ่มความยืดหยุ่น ในระบบทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้นในระยะยาว ตัวอย่างการอัปเกรด Bitcoin Taproot ส่งผลเชิงบวกต่อความปลอดภัย และความสามารถในสัญญาอัจฉริยะ Smart Contracts สอง กฎหมายและข้อบังคับ Regulations การเข้มงวดกฎข้อบังคับในสหรัฐ หรือยุโรป เช่น การกำกับดูแลของ เอส อี ซี ส่งผลต่อเหรียญที่ไม่ได้รับการยอมรับเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี ตัวอย่างการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ส่งผลบวกต่อราคา Bitcoin และตลาดคริปโตโดยรวม สาม กิจกรรมของนักลงทุนสถาบัน Institutional Investments การลงทุนจากบริษัทใหญ่เช่น BlackRock หรือ Tesla สามารถผลักดันราคาขึ้นได้ในระยะสั้น ตัวอย่างการที่ MicroStrategy ซื้อ Bitcoin จำนวนมากส่งผลให้ราคาขึ้นทันที สี่ การแฮ็ก Hacks และปัญหาด้านความปลอดภัย การแฮ็กที่เกิดกับกระดานเศษ หรือโปรเจกต์ใหญ่ เช่น เอฟ ที เอ็กซ์ ส่งผลลบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ตัวอย่างการแฮ็กกระดานเทรด KuCoin ส่งผลกระทบต่อราคาของโทเค็นที่เกี่ยวข้อง อัตราดอกเบี้ย Interest Rates การขึ้นดอกเบี้ยจากธนาคารกลางเช่นเฟด เฟด ส่งผลลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงคริปโต ตัวอย่าง หากเฟดปรับลดดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสี่ อาจกระตุ้นความสนใจในบิตคอยน์ สอง เงินเฟ้อ Inflation หากเงินเฟ้อสูงนักลงทุนมักมักมองหาบิตคอยน์และทองคำเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง เอช เอส เอส ตัวอย่างความต้องการบิตคอยน์เพิ่มขึ้นในช่วงเงินเฟ้อสูงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาม ความแข็งแกร่งของค่าเงินดอลลาร์ ยู เอส ดี Strength หากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าราคาคริปโตที่อยู่ในสกุลเงินดอลลาร์มักลดลง ตัวอย่าง ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย สูงขึ้นส่งผลลบต่อราคา บิตคอยน์ สี่ เหตุการณ์ระดับโลก Global Events สงครามความไม่มั่นคงทางการเมือง หรือวิกฤตการณ์เช่นความขัดแย้งในยูเครน ส่งผลต่อราคาคริปโตในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย Roadmap และพันธมิตรใหม่ การร่วมมือกับบริษัทใหญ่เช่น Polygon กับ Disney ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ตัวอย่างการประกาศพันธมิตรใหม่ช่วยดึงดูดนักลงทุน สอง Tokenomics Tokenomics จำนวนเหรียญหมุนเวียน Circulating Supply และการเบิร์นเหรียญ Token Burn ส่งผลต่อความสมดุลของอุปสงค์และอุปทานจำนวนเหรียญหมุนเวียน Circulating Supply และการเบิร์นเหรียญ Token Burn ส่งผลต่อความสมดุลของอุปสงค์และอุปทานจำนวนเหรียญหมุนเวียน Circulating Supply และการเบิร์นเหรียญ Token Burn ส่งผลต่อความสมดุลของอุปสงค์และอุปทาน ตัวอย่างการเผาเหรียญของ บี เอ็น บี ส่งผลให้ราคาพุ่งขึ้น สาม การเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ การเปิดตัวโครงการที่ใช้ประโยชน์จากเหรียญเพิ่มความต้องการ เช่นการเปิดตัวเกม Play to Earn ความเชื่อมั่นของนักลงทุน โซเชียลมีเดียเช่น Twitter หรือ Reddit ส่งผลกระทบต่อราคาผ่านการกระจายข่าว ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของอีลอน มัสก์เกี่ยวกับ Dogecoin ส่งผลบวกต่อราคา Doge สอง ปริมาณการเทรด Trading Volume หากเหรียญมีปริมาณการเทรดสูงราคาอาจมีความผันผวนตามความสนใจ ปัจจัยเหล่านี้มีผลกระทบโดยตรงต่อราคาเหรียญคริปโตทั้งในระยะสั้น และระยะยาวนักลงทุนควรพิจารณาปัจจัยเหล่านี้อย่างรอบคอบ และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เพื่อปรับกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะสม การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง อยากเทรดคริปโตให้มั่นใจในทุกสถานการณ์ ตลาดคริปโตเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วปัจจัยต่างๆ ตั้งแต่การอัปเกรดเครือข่าย ไปจนถึงเหตุการณ์ระดับโลกนักลงทุนที่พร้อมรับมือและมีข้อมูลที่ชัดเจนย่อมได้เปรียบในทุกโอกาส แพลตฟอร์มใช้งานง่าย รองรับการเทรดสินทรัพย์คริปโตมากกว่า ห้าสิบ รายการ สเปรดต่ำ เพิ่มโอกาสในการทำกำไร เครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูง ช่วยให้คุณตัดสินใจได้แม่นยำยิ่งขึ้น โปรรีเบทสูงสุด ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สำหรับบัญชี Standard และ Cent ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ดอลลาร์สำหรับบัญชี Pro Zero Raw เริ่มต้นง่ายๆใน สาม ขั้นตอน หนึ่ง สมัครบัญชี สอง ฝากเงิน สาม เริ่มเทรดและสร้างโอกาสทำกำไรได้ทันที ติดตามเราเพื่อไม่พลาดข่าวสาร และการวิเคราะห์ที่แม่นยำ Facebook ตามผมลงทุน Crypto YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต